เพชรแท้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ก็ย่อมมีแสงแพรวพราวเสมอ หนทางสู่ความสำเร็จ มันไม่มีทางลัด ความโชคร้ายจะเกิดขึ้นกับคนที่โลภไม่รู้จักพอ พรสวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่ประกันความสำเร็จ ความขยัน ความขยันหมั่นเพียรต่างหาก เอ๋เคยดูในสารคดีนะ นักโทษที่สามารถ แหกคุก ได้อะ ตอนที่เขาติดคุกอะ ทางนักจิตวิทยาเขามาประเมิน ไอ คิว แล้วเขาพบว่า มีนักโทษหลายคนนะ ที่ระดับระดับ ไอ คิว อะสูงมาก ซึ่งระดับ ไอ คิว สูงระดับเนี้ยสามารถเรียนแพทย์เรียนวิศวกรได้สบาย แต่เขาเลือกทางผิด หรืออาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ดี เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เกิดมาในครอบครัวที่ว่ามีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนที่ ระดับ ไอ คิว สูงอ่ะก็ไม่ได้เป็นตัวรับประกันว่า คนคนนั้นอ่ะเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เผลอๆคนที่ระดับ ไอ คิว สูงอ่ะบางคนอ่ะ ความที่ว่าระดับ ไอ คิว เขาสูงจนมากไปอ่ะ ก็ ก็อยู่ที่ความดีในจิตใจเขาด้วยว่าเขาจะเป็นคนดีเปล่า ถ้าเขาเป็นคนจิตใจดีอ่ะเขาก็จะใช้ความฉลาดของเขาอ่ะ เพื่อ ผลประโยชน์ของคนส่วนรวม แต่ถ้าเป็นคนขี้อิจฉาหรือคนเห็นแก่ตัว บางทีเขาก็ใช้ความฉลาดของตัวเองไปในทางที่ผิด หลักที่คนโบราณเขาสอนอะว่าเอออย่าเกียจตื่นค้านอย่า อะไรอะนกมันตื่นแต่เช้าทำงานเราเป็นคนเนี่ยอย่าขี้เกียจอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ มันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องแบบโบราณโบราณนะแต่จริงๆมันก็เป็นหลักที่ถูกต้องนะ ตั้งแต่สมัย ไม่รู้จะพูดยังไงใช้คำว่าอะไรดีอะ เอ๋เคยอ่านสุภาษิตพระร่วงนะ ถามว่าสุภาษิตพระร่วงคืออะไร สุภาษิตพระร่วงก็คือหลักคำสอนที่แม่งมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี สุภาษิตพระร่วงอ่ะก็เป็นหลักคำสอนที่คนในสมัยสุโขทัยอ่ะเขาใช้สอนคน สอนคนให้เป็นเจ้าคนนายคน สอนให้เด็กรู้จักเรียน แล้วก็สอนด้วยซ้ำไปว่า เอ่อ อย่าทะเลาะ อย่าไปทะเลาะกับ อย่าไปทะเลาะกับพวกขี้ข้า หรืออย่าไปทะเลาะกับคนที่แบบไม่ค่อยมีสมองอ่ะ คือเขาจะสอนประมาณว่า เออเนี่ย ให้ให้ให้อดพูด อย่าไปทะเลาะกับคนที่แบบต่ำช้า เพราะว่าบางทีพวกเนี้ย คือเขาอาจจะคิดร้ายเราหรือคิดทำอันตรายเราได้ เหมือนกับว่า คือถ้าเราเป็นนายอ่ะ ถ้าเราเป็นเจ้าคนนายคนอ่ะ เราอย่าไปกดขี่ เราอย่าไปกดขี่พวกข้าทาสบริวาร หรือไปกดขี่พวกขี้ข้ามากจนเกินไป เพราะถ้าคนพวกนี้เขามีโอกาสอ่ะ เขาอาจจะทำอันตรายเราได้ ถึงเราจะเป็นลูกท่านหลานเธอ เป็นลูกขุนนาง มียศถาบรรดาศักดิ์อ่ะ ตัวเราอ่ะก็อย่าไปกดขี่ข่มเหงอ่ะ คนที่เขาต่ำต้อยกว่า เพราะว่าพวกข้าทาสบริวารเนี่ย ถ้าเขาถึงเวลาที่ว่าเขาทนไม่ไหวอ่ะ เขาก็ฆ่านายจ้างเยอะแยะไป อาจจะข่มขืนฆ่าฆ่าชิงทรัพย์อะไรประมาณเนี้ย คือคนโบราณเขาก็จะเห็นภัยของการพนันนั่นแหละ ถามว่า เออ คนโบราณอะ ไม่ต้องคนโบราณหรอก คนสมัยนี้เขาก็จะสอนอยู่แล้วอะ ถ้าอยากร่ำรวยก็ต้องขยัน ต้องรู้จักเก็บออม ต้องทำงานสุจริต ต้องทำมาหากินด้วยความสุจริต ไม่งั้นคุณก็จะติดคุก ต้อง ต้องรู้ ต้องขยัน ต้องรู้จักเก็บเงิน ต้อง ต้องขยัน ต้องรู้จักเก็บเงิน ต้อง เอ่อ คบ เลือกคบเพื่อนด้วย แล้วก็ต้องระวังโจรผู้ร้าย แล้วก็ต้องรอบคอบ รอบคอบรวย ทำบุญรวย ลูกหลานรวย ช่วยกันรวย เจียมตัวแล้วรวย สามัคคีรวย เจียมตัวแล้วรวยก็คือว่า ถ้าเราไม่ใช่คนรวยอ่ะ เราไปคบกับคนที่เขารวยกว่าเราเยอะๆเงี้ย เอ่อ เขาใช้เงินลูกคนรวย เขาใช้เงินกันวันละพันสองพันเงี้ย เราเป็นลูกคนจนอ่ะ เราไปคบกับเขาเงี้ย มันก็เหมือนมี อ่า ข้อแตกต่าง ถ้าเราเจียมตัวเนี่ยมันจะดีกว่า สามัคคีรวยก็คือลูกเมียดี ลูกเมียขยันทำมาหากิน เราก็รวย ช่วยกันรวยคือสั่งสอนลูกหลานให้รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวเราก็รวยได้ ลูกหลานรวย ทำบุญรวยก็คือว่าเมื่อเราอะทำบุญทำกุศลเนี่ยเราจะมีความสุขกายสุขใจ การแบ่งปันถือว่าเป็นสิ่งที่ดี การสร้างบุญบารมีก็เป็นการต่อยอดไปชาติหน้า แต่หลักสำคัญของความร่ำรวยก็คือว่าเราก็ต้องขยันทำงานน่ะ แต่ว่าขยันอย่างเดียวก็ไม่พอบางทีมันก็ต้องพึ่งดวงด้วยส่วนหนึ่ง ส่วน เอ่อ ทำไมคนถึงยากจนน่ะ หนึ่ง เอาแต่เที่ยว เอาแต่ใช้เงิน เอาแต่เที่ยว เอาแต่ผลาญเงิน แล้วก็ตื่นสาย ขี้เกียจ ใช้เงินใช้เงินเกินตัว ใช้เงินเกินตัว ไปเอาเงินในอนาคตมาใช้ เช่นไปกู้หนี้ยืมสินติดหนี้บัตรเครดิต มีไร่มีนาไม่ยอมทำ มีงานไม่ยอมทำ อยากเป็นญาติกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อยากเป็นญาติกับ เอ่อ อยากเป็นญาติกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อยากเป็นเพื่อนกับไฮโซ นั่นก็คือไม่เจียมตัวยากจน ชอบแสดงตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยการฟ้องร้องเป็นความ ก็จะทำให้ยากจน เพราะต้องเสียเงิน ค่าทนายแล้วก็ต้องต่อสู้ ชอบแสดงตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ย เอ่อ เดือดร้อนตามมา หรือการกู้หนี้ยืมสินน่ะ เพื่อหลอกคนอื่นน่ะว่าเราอะรวย การกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อสร้างหน้าตาให้ตนเองอะ มันก็จะทำให้ตัวเองอะเป็นหนี้ ลูกเมียเกียจค้านไม่พัฒนาตนเอง ก็จะทำให้ดวงชะตายากจน ลูกหลานคบเพื่อนเลว ก็เป็นหลุมพราง ลูกหลานก็จะเอาปัญหาเข้าบ้าน ลูกหลานเป็นเกเร ลูกหลานเด็กแว้น ลูกหลานไปก่อคดี คนที่ชอบเล่นการพนัน ชอบดื่มสุรา คนที่ชอบดื่มสุรา ชอบเล่นการพนันน่ะ สุดท้ายก็จะหมดตัวและยากจนในที่สุด สิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับคนเราก็คือ การโกหกตัวเอง การโกหกตัวเอง แล้วก็การคิดน้อยเนื้อต่ำใจ ความอิจฉาริษยา หนี้สินก้อนใหญ่ที่สุดของชีวิตก็คือ การไม่รู้จักตัวเอง ศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของเราก็คือความโลภของเราเนี่ยแหละ ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิตคือ เกิดมาร่างกายครบ สามสิบสอง สุขภาพแข็งแรง ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตคือการอโหสิกรรม การให้อภัยคนอื่น เรื่องน่าเศร้าที่สุดของชีวิตคือความท้อแท้ สิ่งที่ต้องเร่งรีบทำด่วนที่สุดคือการศึกษา สิ่งที่น่าอัปยศอดสูของชีวิตก็คือความอิจฉาริษยานั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ